วันนี้เราจะมาทำการซื้อดาวสำหรับ เราอยากจะให้กำลังใจเพื่อนให้ของขวัญเพื่อนนะคะ แล้วด้วยการมอบดาวให้นะคะ เราก็จะมาทำการซื้อกันเลยค่ะ
การที่เราจะซื้อดาวให้เพื่อนนะคะ ให้เรามาที่คอมเมนต์ของเพื่อนได้เลย ให้มาที่แสดงความคิดเห็นนะคะ ถ้าโพสต์และคลิปไหนที่มีสัญลักษณ์ดาวแบบนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ อ่าตอนนี้ใช่ไหม ส่งของขวัญดาว อ่าเป็นศูนย์ค่ะ เป็นศูนย์ แล้วถ้าเราจะส่งล่ะ ถ้าเราจะกดส่งนะ กดส่ง ไม่มีค่ะ เขาก็จะให้เรามาซื้อนะคะ อ่าเขาจะมีแพ็กเกจตามนี้เลย ให้เราเลือกซื้อได้เลยนะคะ อ่าตัวอย่างครูฟ้าจะซื้อนะคะ ดาว อ่า กำลังเพิ่มดาวให้กับยอดคงเหลือ อ่า แล้วก็รับ อ่า ให้เรามาดู อ่า วิธีชำระนะคะ ก็กดเลย เขาจะมีให้เราเลือก เลื่อนดูได้เลยนะคะ เลื่อนดูได้เลยว่าเราจะสะดวกชำระผ่านตรงไหนนะคะ ให้เรา เลือกได้เลยนะ ของครูฟ้าสะดวกที่จะเป็นพร้อมเพย์ใช่ไหมคะ ครูฟ้าก็กดเข้าไปพร้อมเพย์ แล้วก็กดที่รับรหัสชำระ ใครสะดวกแนวทางไหน True Wallet ก็ได้นะคะ ก็สะดวกง่ายดีเหมือนกันนะ อ่า เมื่อมี คิว อาร์ Code มาแล้วนะคะ ก็ให้เราดาวน์โหลดรหัสการชำระค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ คิว อาร์ ก็จะไปอยู่ที่ดาวน์โหลดแล้ว ให้เราไปชำระทำการชำระได้เลยนะคะ
สอน
กลับไปได้เลย อ้าว แล้วก็มาลองเทสดูนะคะโหน่าที่แสดงความคิดเห็นของเพื่อนนะคะ
ทานมาก
เมื่อเราเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาที่ความ อ่า ถ้าของใครที่สามารถที่จะให้ดาวได้ก็มีสัญลักษณ์เราก็กดเข้าไปได้เลย อ่า เมื่อสักครู่ยังไม่มีดาวใช่ไหมคะ เราเติมเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถให้เพื่อนได้เลยค่ะ ใช่เลยค่ะ เราก็ส่งให้นะคะอันนี้ครูฟ้าอ่านแคปชั่นเรียบร้อยแล้วนะ อ่า ก็ เสร็จสิ้นนะคะ ทุกคนก็ไปเติมดูนะคะว่า อ่า ดู ดูดาวนะคะว่ามีนะคะ ก็จะมีตั้งแต่หนึ่งดาวนะคะ หนึ่งดาวสิบดาวสิบดาวนะคะ แล้วแต่เราจะให้เพื่อนเลยนะสิบดาวสิบดาวเห็นไหมมีเยอะแยะเลยสามสิบ แล้วก็ห้าสิบร้อยสองร้อยสามร้อยนะคะ ก็ เติมเท่าที่เรา จะให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ เอาไปทำกันค่ะ
มีดาวไว้ร่วมสนุกกับเพื่อนๆแล้วนะคะ ทุกคนก็ขอให้เล่น Facebook อย่างมีความสุขสนุกสนานและก็มีรายได้ทุกคนนะคะ ครูฟ้าน่ารักหรือว่าฟ้าน่ารักสายลมที่หวังดีค่ะ